ช่วง Health Society สนับสนุนโดย สารสกัดงาดำ รำข้าวสีนิลและธัญพืช อิมมูร่า เซซามีนแคป
ช่วง Health Society วันนี้ พบกับประสบการณ์ของผู้ป่วยเป็นโรคเบาหวาน กับประสบการณ์ดีๆ ที่จะมาแบ่งปันคุณผู้ชม และเราจะได้ทราบกันว่า สารสกัดจากงาดำมีกลไกการทำงานอย่างไรต่อโรคเบาหวานค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Health Society นะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ เรามีเคสที่น่าสนใจ1เคสจะมาเล่าให้ผู้ชมได้ฟังกันนะคะ วันนี้นะคะบีก็ยังอยู่กับรองศาสตราจารย์ดร.ปรัชญาคงทวีเลิศนะคะ และแขกรับเชิญคนสำคัญนะคะ ที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพของเขานะคะ ซึ่งเขามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเบาหวานนะคะ ถ้ายังไงเราลองมารับฟังข้อมูลจากเขากันเลยนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์ สวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตั้ม ค่ะคุณตั้มปีอยากให้คุณตั้มช่วยเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพปัญหาที่คุณตั้มเกิดขึ้นนะคะ ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ อาการต่างๆของคุณตั้มอะค่ะ มี
ผมไม่โรคเบาหวานครับแล้วก็
ค่ะ
ผมก็ไปรักษาตัวเป็นมาตั้งแต่ประมาณ10 ปีแล้วครับผมรักษาโรคเบาหวานมา
อืม ค่ะ
ผมก็ น้ำตาลขึ้นบ้างต่ำบ้างสูงบ้าง ไม่คุมบางทีคุมไม่ได้ครับน้ำตาลบางทีมันก็สูงหมอก็จะเพิ่มยาฉีดให้ผมตลอดเวลามันทำให้น้ำตาลก็ลดจริงนะครับแต่แล้วก็
อืม
ลดไปเรื่อยแล้วเขาก็ลดยาให้ผมแล้วก็เพิ่ม พอลดยานี่เพราะว่าน้ำตาลมันต่ำน้ำตาลมันต่ำเลยนะ
อ๋อค่ะค่ะ
แล้วก็ พอน้ำตาล สูงก็เพิ่มยาแบบปรับอย่างนี้ตลอดเวลาครับไม่
ตลอดเวลาใช่ไหมคะ
ครับไม่ตรงไม่ลงตัวเท่าไหร่ครับ
อยู่ภายใต้การดูแลของคุณหมอมาตลอดเลยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
เป็นมาประมาณกี่ปีแล้วคะคุณตั้ม
ผมรักษามาเป็นมาก็คือรักษาเลยครับ10 ปีครับ
10 ปีเลยนะคะ
ตั้งแต่ 23ครับ
โอ้โห ค่ะ อาจารย์คะ
ครับผม
มีเคสพิเศษอีกแล้วนะคะ
ครับกรณีนี้เป็นกรณีของเบาหวานที่เราเรียกว่าเบาหวานชนิดที่1นะฮะเบาหวานจริงๆมีแบ่งออกเป็น2ชนิดนะฮะ type เขาเรียกว่า type 1 กับ type 2 นะฮะ ของคุณตั้มนี่ก็เป็นลักษณะของเป็นเบาหวานชนิดที่1คือต้องการอินซูลินนะครับ
อืม
คุณตั้มเพิ่งมารู้ตัวนะฮะตอนที่อายุ10กว่าปีแล้วนะครับก็ คุณหมอก็เลยให้ อินซูลินโดยการฉีด
ครับ
เข้าไป
อืม
อินซูลินก็จะเป็นตัวทำหน้าที่ในการนำเอาน้ำตาลเข้าไปใน เซลล์ของร่างกายหรือเนื้อเยื่อต่างๆเพื่อที่จะนำไปใช้ประโยชน์ในการสร้างพลังงานในการสร้างสารสิ่งต่างๆในกรณีที่เราไม่มีอินซูลินหรือขาดอินซูลินก็จะเป็นลักษณะของเบาหวานชนิดที่1คือต้องฉีดเบาหวานไปตลอดชีวิตนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของคุณตั้ม
คุณตั้มยังคงใช้การรักษาแบบเดิมหรือว่าได้มีวิธีการดูแลตัวเองในรูปแบบไหนบ้างคะ
ล่าสุด แม่บอกว่าให้ผมกินทุกอย่างครับสมุนไพร หรือว่ายาหมออะไรเงี้ยครับสกินหมดยาแพทย์เขาแพทย์ปัจจุบันก็คือ
อืมค่ะ เอาทุกทางว่างั้นค่ะ
ครับทุกทางเลยครับ
แล้วอะไรที่ทำให้คุณตั้มตอนนี้รู้สึกดีขึ้นกว่าเดิมจากที่เคยเป็นมาคะ
คือ ผมดีขึ้นเพราะว่าด้วยงาดำเนี่ยครับ
ด้วยสารสกัดงาดำค่ะคุณตั้มใช้ยังไงคะ
ครับ ผมก็ สองเช้าสองเย็นสองสองแคปซูลนะครับ
อ๋อ
กินเข้าไปด้วย
ค่ะถ้าอย่างนั้นอยากเรียนถามอาจารย์ค่ะว่า สารสกัดเซซามินหรืองาดำเนี่ยเข้าไปช่วยดูแลในเรื่องของเบาหวานยังไงคะอาจารย์
ครับผมในลักษณะของการใช้อินซูลินเนี่ยบางครั้งก็ต้องปรับโดสนะฮะคือใช้คุณหมอก็ต้องดูตลอดเวลาโดยการที่สังเกตจากว่าหรือตรวจเลือดนะครับว่า
อืม
มีระดับน้ำตาลเกินปกติหรือเปล่าหรือต่ำกว่าปกตินะฮะบางครั้งคุณตั้มใช้อินซูลินแล้วก็น้ำตาลก็ลดเกินน้อยเกินไปก็มีความรู้สึกอาจจะเป็นลมได้ในบางครั้งนะครับ
อืม อื มค่ะ
สิ่งที่สังเกตง่ายๆอีกอย่างหนึ่งที่คุณตั้มบอกก็คือการที่มีมดขึ้น ที่ ปัสสาวะนะฮะปัสสาวะทิ้งไว้เนี่ยบริเวณที่ปัสสาวะเนี่ยก็จะมีมดมาตอมอย่างเงี้ยอันนั้นก็เป็นสาเหตุที่ทำไมเราเรียกว่าเป็นเบาหวาน
อืม
นะฮะอันนี้ก็เป็นการสังเกตอันหนึ่งที่สังเกตได้นะครับในกรณีอย่างนี้นะครับนอกจากจะใช้ลักษณะของการใช้อินซูลินไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็ยังพบว่าสาเหตุของเป็นการเป็นเบาหวานเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการอักเสบในระดับของเนื้อเยื่อด้วยนะฮะ
อืม
ซึ่งเราก็พบว่ามีไซโตไคน์หลายอย่างหรือมีสารสื่ออักเสบหลายอย่างที่มีผลต่อการดูแลระดับน้ำตาลนะฮะอันนี้ก็มีงานวิจัยที่รองรับเรียบร้อยเลยนะฮะว่าสามารถที่จะไปดูแล
อืม ค่ะ
ระดับน้ำตาลตรงนี้ได้เซซามินก็ไปช่วยในเรื่องของการอักเสบตามในระดับเนื้อเยื่อเพราะฉะนั้นก็จะทำให้ตอนนี้คุณตั้มรู้สึกดีขึ้นนะฮะ
อืม
ครับผมไม่ได้ใช้อินซูลินแล้วครับตอนนี้ครับ
ตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้อินซูลินแล้วไม่ได้ฉีดแล้วนะครับไม่
อืม
ครับ
ได้ฉีดแล้วคือกินสารสกัดจากงาอย่างเดียวนะครับ
ครับ ครับกิน
ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีอีกเรื่องหนึ่งนะครับว่าเราสามารถ
อืม
ดูแลสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของเบาหวานได้โดยการใช้อาหาร ซึ่งเป็นสามารถใช้อาหารเป็นดูแลสุขภาพในองค์รวมในแบบที่ดีได้ คุณตั้มตอนสุดท้ายยังไม่ได้ตรวจเลือดนะฮะแต่สังเกตจากการที่มีปัสสาวะไม่มีมด มาตอม
มาต่อค่ะ
นะครับ ก็เราจะติดตามตอนต่อไปนะฮะแล้วจะมาดูกันว่าระดับน้ำตาลของคุณตั้มเป็นยังไงบ้างวันนี้ก็ขอยินดีกับคุณตั้มด้วยที่ช่วยดูแลสุขภาพของเรื่องเบาหวานโดยการใช้สารสกัดจาก
อืม
งาดำนะครับ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชม วันนี้นะคะเราก็ทราบนะคะ ในกรณีของผู้ที่มีปัญหาเรื่องของโรคเบาหวาน เราสามารถดูแลตัวเองแบบง่ายๆนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ถ้าท่านใดที่ต้องการสอบถามหรือว่ามีปัญหาสุขภาพ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมตามเบอร์ที่อยู่ข้างล่างนี้เลยนะคะ สัปดาห์นี้บีอาจารย์และคุณตั้มต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ